สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม MATR1X FIRE นั่นเอง วันนี้เราผันตัวมาเป็นนักยิงแม่นกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็พวกเราไปเริ่มจัดการกันเลยแน่มาเริ่มลงสนามแรกด้วยตัวละครที่ชื่อว่าแฮนเซนกันดีกว่าข้อมูลเขาคนนี้เคยเข้าร่วมกลุ่มต่อต้านยูเรนัสซะด้วยโอ้ตอนนี้เราอยู่ฝั่งป้องกันแหละดูกันสิว่าเราจะเอาชนะฝั่งรุกได้หรือไม่เติมถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวตั้งสมาธิให้ดีใน 4 3 2 1โอ้ยเอาไปได้แล้วพวกเรา เริ่มกระบวนการกองกำลังกันเลยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นแม่โชคดีจริงๆที่ฝั่งตรงข้ามเป็นสีแดงเห็นชัดแจ๋ว แม่นี่เขาไม่ยิงเราเลยเหรอเนี่ยอุ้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 ยจะยิงแล้วก็เจ็บเหมือนกัน เมื่อกี้เราได้ headshot ใส่เขาปะเนี่ย เราแอบอยู่ด้านหลังตรงนี้เพื่อ headshot แบบคมๆกันดีกว่าโอ้โหนั่นนั่นนั่นมีอีกคนอยู่ตรงนั้น เก็บสองเรียบฝ่ายป้องกันของเราตอนนี้จัดการไปได้6แล้วในขณะที่ฝ่ายของเขาจัดการไปได้แค่3แต่ตอนนี้เราก็บาดเจ็บสาหัสไปกันเนี่ยขอกอกำบังบังเกอร์หน่อยจ้าโอ้ยเจ้านั้นเพื่อนกลุ่มเราจัดการให้แล้วเรามาแอบยิงตรงนี้กันดีกว่าตูไม่มีใครสามารถจัดการเพื่อนของฉันได้งั้นหรอกตอนนี้เวลาให้ตั้ง10 นาทีฝั่งไหนจัดการได้ถึง50 รายก่อนฝั่งนั้นแหละชนะ ของเราไปกระจุกอยู่ตรงนั้นกันหมดเลยอะเรายืนโดดๆอยู่ตรงนี้คนเดียวพอจัดการ headshot ให้เพื่อนไปเรื่อยๆสะสมแต้มแล้วเราก็จะได้ขึ้นเป็น MVP จู๊บแต่กระสุนแป๊บนึงนะจ๊ะให้นั่นแน่เมื่อกี้มีคนแอบลอบจัดการเรานิดนึง แต่เหมือนเขาจะหลบหนีไปแล้วเพราะงั้นเราบุกเข้าไปในรังนี้เลยละกัน ไม่ตายก็ดีแต่เหมือนตัวละครนี่จะอึดมากเลยนะเนี่ยโดนคนยิงไปไหนตัวไหนแล้วก็ยังไม่ตุยเลยฮะหรือเป็นเพราะ skill จุกหลบของเรากันแน่นะนี่ค่าพลังของเราเหลืออยู่ 69แล้วเมื่อเราเป็นฝ่ายป้องกันเราต้องปกป้องเพื่อนของเราจากฝั่งนั้นให้ดีว่าในการแข่งขันพวกในถ้าเราตุยแย่แล้วเราสามารถเกิดใหม่ได้ด้วยใน2 วิพวกทีมฝั่งนั้นที่เราจัดการไปก็เลยโผล่กันมาไม่หยุดเย้แล้วตอนนี้กำลังของเราก็เหลือ60แล้วฝั่งนั้นไปแก้มือใหม่แล้วมาแบบรัวๆเลยทีนี้อ่ะเฮ้ยไม่ยอมแล้วเราบุกเข้าไปจัดการเลยละกันโอ้ยเหมือนพวกเขาจะสนใจไปที่เพื่อนของเรามากกว่าก็ยืนเก็บตรงนี้แบบชิวๆเลย แล้วเพื่อนของเราไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยการจัดการได้แค่22 รอบเท่านั้นฝ่ายเราก็จะเป็นฝ่ายชนะแล้วปุ๊เรานี่มัน headshot จริงๆเลยนะเนี่ยค่อนข้างหลงตัวเองนิดนึงจัดการเจ้านี่สักหน่อย <laughs> สะใจแล้วเกิดโอ๊ย เจ้านี่เกิดใหม่แล้วแอบซุ่มโจมตีอยู่ข้างหลังนะเนี่ยไม่หันมาฝั่งนี้ก็ไม่ต่างอะไรกันแล้ว เราต้องสำรวจรอบๆนี้ให้ดีเจ้านี่จัดการเพื่อนเราไปแล้วแต่เราก็จัดการเขาไปเหมือนกันแล้วเขาก็จัดการเราต่อโอ้โหปูเกิดใหม่ใน2 วิให้เราเกิดใหม่เรามีสถานะอมตะซะด้วยต้องรีบไปจัดการเจ้าหัวนี่ซะแล้ว ใช่ตัวละครเดียวกับเราซะด้วยอ่ะตอนนี้จำนวนการจัดการของแต่ละฝั่งต่างกันลิบหลี่มากตอนนี้ขึ้นแจ้งเตือนอีกว่าเราเหลือจัดการอีกแค่10 รอบฝั่งเราก็จะชนะเรียบร้อยโอ้ยหลุดโฟกัสไปนิดนึงเกือบโดนเจ้านี่จัดการเลยอ่ะฮันแน่ฮันแน่บุกกันมาตั้ง2 คน2 ต่อ 1ก็สู้อะไรกันไม่ได้หรอกนะ3 ต่อ 1ซะด้วยแต่เราก็จัดการสองคนนั้นไปนอนแอ่งแมงแล้วขอมาหลบหลังถังขยะนิดนึงแล้วค่อยจัดการแม่สาวคนนี้ ฮันน่าเกิดใหม่กันแล้วเหรอเราคนเดียวจัดการไปกี่รายล่ะเนี่ยแลกกับค่าพลังของเราตอนนี้ที่เหลืออยู่แค่15เองอะเฮ้ยต้องหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอ้ยและนาที2คนสุดท้ายเพื่อนของเราก็ได้จัดการแล้ว Victory baby คุยมาดูกันดีกว่าเลเวลของเรา up จากเลเวล3เป็นเลเวล4โอ้ย CT Channel ตอนนี้ขึ้นเป็น MVP ด้วยคะแนน 16.2 ในฝั่งชาร์ตฝั่งนั้นสิจัดการไปได้ที่ 28 เองมาค่ะมาต่อที่ตัวละครถัดไปเวโรนิก้า ตอนนี้ฝั่งของเราเป็นฝั่งบุกสีประจำทีมของเราก็ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่เหมือนเดิมสถานที่ในการแข่งขันในครั้งนี้ก็ยังเป็นที่เดิมเลยอะมองซ้ายมองขวาไม่มีอะไรต่างกันถังขยะใบนั้นที่ปกป้องเรายังคงอยู่เดินมาตรงกลางตรงนี้แล้วจัดกัน ตัวละครนี้ไม่เออเท่าตัวละครที่แล้วเลยอะเวโรนิก้าหน่อยสู้เฮนซันไม่ได้เลยนะเนี่ยเห็นทีเราต้องได้หลบแบบจุกซะแล้วอุ้ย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 จึบจึบยอดนิดนึงเจ้านี่โดนเขายิงทีเดียวค่าพลังก็ลดไปเหลือ64แล้วเนี่ยแล้วตายอีกรอบเยี่ยมจริงๆเลยเอาใหม่ตั้งสติสัมปชัญญะเราแอบอยู่หลังกอนี่ดีกว่าผนังสุดแข็งแกร่งนี่จะช่วยเราปกป้องฝั่งนั้นจัดการแบบเรียบเลยแล้วเพื่อนฝั่งเราก็ตุยกันในเวลาที่ headshot ของเราจะกลับมาชิงชัยอีกครั้ง แต่เราก็ต้องคืนชีพอีกรอบหนึ่งนะก็นั่นสิยิงแบบสนุกสุดเหวี่ยงเลยอะแล้วคืนชีพได้สักทีมาแล้วคราวนี้เราต้องแอบเนียนๆหน่อยแวบนั่งยองๆจุ๋งจุ๋งจุ๋งทำให้ช้าตอนนี้ขึ้นมานำให้ได้ตอนนี้นำ17-14แล้วก็มาดิค่ะแต่คุณพี่บังฉันหน่อยร่างกายฉันอ่อนแอไปนิดเห็นที่เวลาเล่นเกมต้องใช้ตัวละครผู้ชายในการแข่งขันซะแล้วค่ะผู้หญิงไม่ค่อยเกิดซะเลยดูสิเอาใหม่เกมนี้เราตุยเย่ไปกี่รอบแล้วเนี่ยตอนนี้เขากำลังนำเราแล้วโอ้ยการแข่งขันครั้งนี้สูสีมากสมยินดีสมยินดีเราต้องรีบจัดการแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่เหมือนคราวที่แล้วเลยต่างกันลิบลับเพราะเราจัดการแล้วตอนนี้ก็จัดการเราแบบแม่นมากเลยอะครับพลังเหลือ12ไม่ได้ไม่เป็นไรขอ headshot อีกสักรอบได้อีกรอบหนึ่งปึงปึงปรึงตรึงเพราะให้ความกล้าแกร่งในตัวเราในชนะทุกสิ่งหันซ้ายหันขวาไม่มีใครรอบโจมตีค่อยดีนะโอ้โหฝั่งนั้นมีบิ๊กบอมด้วยนะเนี่ยดูหล่อเท่ชะมัดเดี๋ยวเราก็คงได้เล่นตัวละครพวกนี้อีกสักแป๊บเดียวนั่นนะเดินมากันมาเป็นขโยง sorry นะคะตอนนี้เรานำแล้วเพราะเราได้แอบจุกให้เพื่อนเป็นเกาะกำบังเราแล้วเราก็ค่อยจัดการแบบเนียนๆโอ้โหตอนนี้เหลือแค่17หน่อเท่านั้นเราก็จะชนะแล้วนั่นๆๆเขายิงเราแต่เขายิงไม่แม่นเท่าไหร่เขาหลบสักแป๊บ เกิดกันมา3หน่อ3ต่อ1ก็คงต้องตัวหยุดแล้วแหมแล้วพอเขาจัดการเราได้เขาก็หลบไปเลยเอ๊ฝั่งนี้เนี่ยเรารู้แล้วที่ขาพลังของเรารถเพราะว่าไม่พวกมันลอบโจมตีอยู่นี่เองด้านหน้าของเราก็ยิงใส่กันไม่ยั้งโอ้ย สูสีมากสูสีมากทำไงดี แน่ๆเกิดใหม่กันเถอะหรือว่าปืนของเขาแรงกันนะเวลาให้ตอนนี้เหลือการจัดการแค่10เพื่อนของเราไว้ใจได้อยู่แล้วหรือเปล่านะเนี่ย เราไม่มีโอกาสได้เดินไปทางนั้นเลยเพราะค่าพลังเราน้อยมากเลยคราวนี้เวโรนิก้าเกิดมาพร้อมร่างกายที่บอบบางและอ่อนแอขนาดในการยืนปึงแม่งอย่างเดียวอุ้ยตอนนี้เหลืออยู่20แล้วจุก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 นี่เลยแค่3หน่อเลยแค่3หน่อ เอล่ะถึงเวโรนิก้าจะอ่อนแอแต่ว่าก็เก็บหมดจะไม่สนลูกใครนะคะโอ้ victory มาดูกันสิว่าคราวนี้จะขึ้น MVP ไหมเป็นไงล่ะ CT Channel ยังอยู่ที่ MVP 13 คะแนนโอ้ยแต่คะแนน MVP ของเราเดินน้อยกว่าฝั่งป้องกันฝั่งนั้นนะสิรายฝั่งเราก็ชนะอยู่ดี มากันต่อที่ตัวละคร Nash ดูกันสิว่าตัวละครนี้จะช่วยให้เราอึดขึ้นบ้างไหมเอานี้สลับบัดดี้ฝั่งป้องกันเหมือนจะเป็นแบบใหม่ซะด้วยนะเนี่ยค่อยน่าตื่นเต้นหน่อย random มาก็อยู่สักที่สูงเลยว่าฉันอยู่ต่ำกว่านี้อีกสักนิดนะเฮ้กระโดดลงมาแล้วจุ่มเจิมอาราคราวนี้เราจะไม่ประมาทอีกต่อไปก็ค่อยๆแอบโจมตีข้างๆแต่เหมือนตัวละครผู้ชายคนนี้ Nash จะอึดขึ้นนิดหน่อยอึดหรือเปล่า ไม่คืนชีพอีก3 2 1เอาไม่มามีเครนซะด้วย แล้วขึ้นไปบนเครนด้านบนนั้นมันได้ไหมเนี่ยเติมเติมเติมฝั่งนี้เขาบุกมาหาเราแบบกล้ามาก เราจะแอบเข้าไปหาฝั่งเขาได้ไหมนะเฮ้ยแต่ไม่เอาดีกว่าแค่นี้ค่าพลังของเราก็ลดไปเหลือ 72 แล้วอะโอ้แล้วเมื่อกี้เรายิงเสียกระสุนไปฟรีๆเลยนะเนี่ยโดนสักนัดเลยเนี่ยเฮ้ยทำไมอยู่ๆค่าพลังเราลดให้เฮ้ยไอ้นั่นไงเราเจอตัวการที่ทำให้ค่าพลังของเราลดแล้วโอ้ยตอนนี้บาดเจ็บสาหัสค่าพลังเหลือ 55 แล้ว แต่ยังไงตอนนี้เราก็นำเขาอยู่ 15-5 แหละ เพราะมี CT Channel คนนี้คอยจัดการ headshot อยู่ยังไงล่ะเฮ้ยแลกกับการต้องคืนชีพอีกสักหน่อยแล้วเพื่อนของเราหายไปไหนหมดก็ไม่รู้เนี่ยเอ๊แต่มีคนใช้ตัวละครเหมือนเราซะด้วย Nash Nash โอ้โหนี่เขาวิ่งเข้ามาในฝั่งของเราเลยนะเนี่ยส่วนนายคนนั้นก็ยังยืนเฝ้าจุดเดิมเหมือนเดิมมาเซ่เดี๋ยวเราจัดการหน่อยเป็นไงพลังการป้องกันของเราในตอนนี้เหลืออยู่ตั้ง 88 ถึงค่าพลังจะลดไปแต่การปกป้องยังอยู่เราก็สบายๆชิวๆนะจ๊ะตอนนี้เพื่อนของเราหายไปไหนหมดไปแล้วนอนเองเหมือนอยู่คนเดียวเลยเนี่ยยังไงเพื่อนเราค่อยๆ spawn ใหม่โอ้โหเหมือนฝั่งตรงข้ามเขาใช้ตัวละครเวโรนิก้าเยอะนะเนี่ยก็รู้อยู่ว่าเจ้านั่นไม่ค่อยอึดเท่าไหร่เพราะคราวที่แล้วเราใช้แป๊บเดียวเราก็ตัวแย่ละตอนนี้ค่าพลังเราเหลือ2แล้วก็ยังมีชีวิตรอดได้นะเนี่ยโอ้ my god มากเลยครับขอดิ่งดาวไปเติมค่าพลัง100เต็มก่อนนะจ๊ะอุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วสถานะอมตะของเรายังเหลืออยู่ต่อมา3วิเพื่อนของเรากำลังจัดการเจ้านั่นอย่างนัวเนียเลยตึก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 โอ้โหเรายิง headshot ไปตั้งหลายคนเลยนะเนี่ยแล้วเขาก็ว้ามาทางนี้แทนน่ะเวลาเรายิงเราต้องเปิดวิสัยทัศน์ดีๆนะเนี่ยมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองหัวมองล่างด้วยไม่รู้จะอยู่ตรงไหนแล้วก็สามารถ kill เราได้ด้วยเฮ้ยขออยู่หลังเพื่อนร่วมทีมสักหน่อยนะคะอ้าวเขาย่อลงไปซะแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแอบจัดการด้านหลังตรงนี้ก็ได้เฮ้ยดูสิตอนนี้ทีมของเราจัดการไปได้39-20 แล้ว ตอนนี้เรื่องการสังหารนี่แค่10 ครั้งไม่นานชัยชนะแห่ง Victory ก็จะตกเป็นของทีมฝั่งเราอีกสักครั้งก็ที่เราจะไปทดลองตัวละครถัดไปนั่นนะเวลาการแข่งขันตอนนี้เหลือแบบชิวๆและเพิ่งใช้เวลาไปแค่2 นาทีก็สามารถจัดการได้ถึง 44 รายเลยแหละ ตานี้ไม่ค่อยสูสีเท่าตาที่แล้วดูฝั่งตรงข้ามน่ะสิจัดการได้แค่ 20โอ้ยมัวแต่โมโดนเขาเก็บเลยอะไม่ตอนนี้เหลือแค่6 คนเท่านั้นมาสิมาขอพี่จัดการน้องหน่อยจึงจึงจึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วนี่เพื่อนร่วมทีมของเราไม่จัดการเลยเนี่ยยิงไปโดนฝาบ้านหรือเปล่าเนี่ยเน่เน่รายสุดท้ายขอให้ตกเป็นของเราได้ไหม ชุง headshot ไปเรียบร้อย yes yes รายนี้พวกเราก็ victory ครั้งนี้ MVP ด้วยคะแนน 17.2 มากันต่อที่ตัวละครอะไรเนี่ยโคเตซูเราจะมาลองตัวละครโคเตซูกันนะคะพร้อมลงสนามด้วย CT Channel ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่ถูกสร้างด้วย AI ด้วยนะจึ๊บเกิดมาบนสถานที่เดิมอีกแล้วขอโดนลงไปสักนิดได้เวลาเปิดทางให้เราจัดการชาวฝั่งตรงข้ามแล้วจุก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 จัดการเอ๊ตัวละคร AI นี่ค่ะพลังรถเกลจังเลยเหลือ25แล้วโดนยิงไปปั้งเดียวเองสงสัยปืนเขาแรงจริงเขาจะยิงไม่รัวแบบเราแต่เขาปั้งเดียวก็สามารถทำเราน็อกได้เลยนะเนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงเราติดยิงรัวๆอาวุธไม่แรงไม่เป็นไร แค่เล็งถูกที่ MVP ก็ตกเป็นของเราแล้ว เริ่มมาตอนนี้พวกเขาสามารถจัดการได้เท่ากับของเราเลย5-5เสียดายแล้วไม่มีปืน sniper ไว้จ่อยิงดีๆโอ้ยยิงรัวแบบนี้บางทีมันก็ไม่ค่อยแม่นจะเท่าไหร่นะไม่นะไม่นะตอนนี้เขานำเราไป9-7แล้วเร็วๆๆเราต้องรีบไปจัดการอีก2คนที่ทำให้ช้าตอนนี้เราเท่ากับเขาจึมหย่อสักนิดหน่อยจุ๊บจุ๊บจุ๊บให้เราเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมของเราจะต้องจัดการคนฝั่งนั้นได้อย่างแน่นอนเอาละจากนั้นยิงโดนกำแพงหมดทุกดอกเลยก็เลยจัดการเจ้านั้นได้แบบง่ายๆได้แล้วทำให้ฝั่งชาติตอนนี้เราขึ้นนำแล้วไป13-13เอาไม่นำนี่หว่าเท่ากันแต่อย่างน้อยเราก็เกิดใหม่ได้เราไปวับเที่ยวฝั่งนู้นดีไหมโอ้ยมาใหม่เจ้านี่บุกฝั่งเราแล้วชื่อว่าอะไรนะอ๋อเฮนเซนยังไงล่ะเอ๊ะแต่ว่ามีคนปีนขึ้นไปได้ด้วยเหรอเนี่ยน่าหวาดเสียวเขาจะยิงลงมาจากด้านบนจริงๆเลยพอสำรวจขึ้นไปมองด้านบนซะด้วยนะดูด้านบนท้องฟ้าสดใสขณะที่พวกเรากำลังทำสงครามอย่างโหดเหี้ยมฝ่ายนั้นก็ยิงยูโรเลยขอเติมกระสุนแป๊บเดียวไม่ได้หรือไงอะปืนในสต็อกถ้าเปลี่ยนเป็นอีกอันนึงมันจะยิงช้าแต่ว่า damage แรงอยู่เราชอบปืนที่ใช้ยิงรัวๆอย่างนี้นี่แหละจุ๊บจุ๊บตอนนี้กระสุนเหลือ35จากนั้นเพื่อนจัดการไปเรียบร้อยอ๋อด้านข้างนี้มันมีบันไดให้ปีนขึ้นไปนี่เองว่าอยู่ทำไมฝั่งตรงข้ามเขาบินเหาะขึ้นไปบนนั้นได้บันไดเราอยู่ตรงนี้แหละที่ประจำของเราประจำการตุยนั่นไงนั่นก็ชอบแอบมันลอบจัดการเราตรงรูนี่โชคดีที่การจัดการตอนนี้ของเรายังนำอยู่ไม่งั้นเราก็จะนี่ไม่รอดสักรายหรอกนะหายไปไหนกันหมดแล้วล่ะหรือโดนพวกเราจัดการไปหมดแล้วไอ้เฮ้เน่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 เฮนซันโดนเรายิงอย่างแม่นไปแล้ว ตึงตึงสำรวจซ้ายขวาสักหน่อย
เราควรเดินดุ่มๆไปบุกฝั่งนั้นบ้างไหมนะไม่เอาอะเสียงตุเย่มาเลย
เห็นเพื่อนเราสู้กับคนนี้นานแล้วขอยิงเก็บ headshot ให้เลยละกันนะจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยไอเวโรนิก้านี่ก็โหดจริง
ๆแองแมงเลยเรา
ไม่เป็นไรเหลือแค่21หนอเท่านั้น
แม่ก็รอบจากการจากด้านบนบ้างนะจ๊ะ
ซีทัศน์ข้างบนนี่มันดีจริงๆ
น่าเสียดายที่เขาไม่ค่อยโผล่มาฝั่งนี้เยอะเท่าไหร่นักเลยต้องแอบอยู่ตรงนี้เจ็บเจ็บเป็นยังไงถ้าเราเดินไปฝั่งนั้นบ้างนี่ไงเราเหมือนที่เขาจัดการกับเราเอาเขาย่อเฉยแล้วเราก็จัดการไม่ทันนะห่วยก้มช้าจริงๆเลยแก้มือใหม่เลยเราไปแก้มือแก้มือเพื่อเรายืนตรงนั้นตั้ง1 2 3 4 คนแน่เสร็จไปแล้ว1ราย2รายและกำลังจะ3รายแล้วถ้าเราไม่รีบจัดการเขาก่อนจึ๊ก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 
บุกเข้าไปแบบใจนักกล้าใจนักสู้
โอ้ยอย่างน้อยเราก็จัดการเขาได้ก่อนที่เราจะสลบไปนะถือว่าคุ้มแล้วเนี่ย4-1รายปาดปาดปาระหว่างนี้เพื่อนเราก็จัดการเป็นสักนิดหน่อยพอเพื่อนจัดการให้คาบาลาเขาลดไปเยอะแล้วเราก็ค่อยไปจัดการ headshot แบบคมๆอ้าวบุกข้างหลังก็ไม่บอกนี่ว่าแหมตัวละครนี้สูสีเท่ากับตอนที่ใช้ตัวละครอะไรนะเวโรนิก้าสาวสวยคนนั้นเลย
ปึ๊บเร่งดีแล้วปัง
เอ๋ห้องนั้นเราเข้าไปได้ไหมนะถ้าเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นแมวไม่เสียง
แฮ่เขาที่แล้วสกัดการเธอไม่ได้เขานี่ฉันจัดการได้แล้วนะจ๊ะ
เจ๊ขอแอบส่อง แฮ่เขาไม่รู้ตัวสักด้วยจุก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 จัดการได้สบายเลย
แต่ก็ต้องระแวงเขาเกิด
spawn มาใหม่ด้วยนะแต่ไม่ต้องห่วงแล้วเพราะตอนนี้ชัยชนะตกเป็นของเราแล้ว
โอ้โหซีทีชนะ MVP ด้วยคะแนน 14.9
นำโดดในชาร์ตทั้งหมดเลยนะเนี่ยไปกันต่อที่ตัวละครถัดไปกันเถอะ
ชอบข่าวที่แล้วเป็นสาวเท่เวโรนิก้า
คราวนี้เป็นสาวสุดน่ารักนิต้าเองค่ะตัวละครนี้ใช้พลังทำลายล้างได้มากที่สุดด้วยนะเนี่ยเอาเราไปเริ่มกันเล ด
เตรียมพร้อมฟังป้องกัน3 2 1เริ่ม
ทำไมเพื่อนของเราเขาเดินลงไปด้านล่างเร็วจังเลยแฮะเจอขอเราไปด้วยนะจ๊ะรอด้วยรอด้วย
เห็นสีแดงๆโผล่มาแล้วปึ๊บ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 
นาตาเลีย vs นิต้ามาเลย3 2 1หงายเงือบไปแล้วอุ้ยนิต้านี่อึดอยู่กันนะเนี่ยสมกับพลังทำลายล้างแจ๊ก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 อย่างนั้นก็จัดการได้หลายลายแหละถึงจะตัวแยกก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
คืนชีพหน่อย2เว1เว0เว
จบจบจบสถานะอมตะไปแล้ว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 เวลาสถานะอมตะนี่เคลื่อนที่ช้าจริงๆเลยน่าจะใช้เวลาที่เป็นสถานะอมตะนี่ไปจัดการให้ครบประมาณ10ลายแบบนั้นเราได้เปรียบแบบสุดๆเลย
เฮ้ยเจ้านั้นบุกเข้ามาแบบ โอ้ตุยแย่กันหมด
เจ้านั้นใช้อาวุธระยะประชิดเหรอนั่นน่ะโคตรแจ๋วเลยเพื่อนไม่เราต้องเข้าข้างฟีฝากตัวเองเข้าไว้ใครก็ที่มาทำร้ายเพื่อนฉันฉันไม่ยอมหรอกนะรู้ว่าเมื่อกี้เขาใช้ระเบิดดังปังนะเขาเดินมาแป๊บเดียวเราหงายเงิบกัน 2-3 คนเลยอะเมื่อกี้แต่เราจัดการระยะไกลนี่แหละปลอดภัยสุดแหละ ระหว่างนั้นเป็นระหว่างที่เรากำลังเติมกระสุนอยู่ด้วยแล้วก็เลยไม่ทันได้จัดการไม่เป็นไรเราได้แก้มือแล้วมาตะกี้นี้ยังสถานะอมตะอยู่พวกนี้ยิงก็เลยไม่เกิดอะไรขึ้นโอ้ยโชคดีจริงๆเอาเฮ้ยหนีกันหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยข้าพลังเหลือ8
แล้วฉัน
ตู17-16
โอ้ยแต่นี่ก็น่าหวาดเสียวอยู่เหมือนเดิมผ่านไป2นาทีแล้วเราจัดการได้แค่17เองเหรอเนี่ยปกติผ่านไป2นาทีแล้วเราจัดการได้ประมาณ30กว่ารายแล้วนะ ชเวฟว่ามาตอนนี้ฝั่งศัตรูของเราเหลือการสังหารได้แค่10รอบเท่านั้นเราต้องรีบเล็งจากข้างบนนี้ให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยสักแล้ว เว้ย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 แต่อยู่ข้างบนนี่ก็โดนเหมือนกันหันซ้ายหันขวาไม่มีองครักษ์ปกป้องซะเลยนำเราไป2ต้องรีบจัดการซะแล้วแน่ๆถ้ายอเราเห็นเขาจังชัดแจ๋วจุกจุกจุกโผล่กันมาอีกสิเราจะได้จัดการให้เรียบเลยอยู่ข้างบนนี่ระวังกระสุนจะมาไม่ถึงนะจ๊ะ
โอ้ยเหลือแค่5ครั้งเท่านั้นเกมนี้เราก็จะเป็นคน victory อีกแล้ว
แต่เราจะ mark จุดไว้ตรงนี้แหละไม่ลงไปไหนทั้งนั้นเพอๆลงไปแล้วตุยเย่อีกรอบไม่อยากจะตุย
ปึ้ง
ปึ้งและขอให้รายสุดท้ายเป็นการจัดการของเราเถิดนะปิวเย่เย่และครั้งนี้เราก็ชนะเช่นเดิมตัวละครนิต้าก็อึดเหมือนกันนะเนี่ย
คราวนี้ดูจากชาร์ตพวกเรา MVP อีกแล้ว
ฝั่งเรา kill ไปตั้ง22 คนแน่ โอ้มาต่อที่ตัวละครสุดท้ายเอริกสัน
จากคำอธิบายคือบอกว่าตัวละครนี้ไร้ความกลัวในอันตรายด้วยนะเนี่ย
ตรงตรงตรงเปิดตัวละครสุดท้ายด้วย map ใหม่ใช้ลายไว้รุ่นชอบมาดูกันว่า map ใหม่ map นี้จะเข้ากับฝีมือของเราหรือไม่จะมีที่ให้เราได้แอบ headshot แบบเนียนๆไหมเนี่ยขวาร้ายซ้ายดีหันซ้ายหันขวาไปทางขวาดีกว่าเย่เย่เย่เดินมาถึงตรงนี้แล้วฝั่งศัตรูยังไม่โผล่มาสักคนเฮ้ขอประเดิมรายแรกด้วยเราเองนะจ๊ะอู้เรียบร้อยไปแล้วรายนั้น <laughs> นี่แหละนี่แหละแอบอยู่ตรงนี้แน่ขอ headshot ข้อหาทำให้เพื่อนของฉันนอนแอ่งแมงอยู่ตรงนั้น <laughs> จะมีชูอะไรเราไม่ได้หรอโอ้โหเจ้าตัวละครเอริกสันนี่ก็ใช้ได้เลยนะเนี่ยหนังหนาพอทนเลยความแข็งแกร่งบึกบึนด้วยกรามใหญ่โตมโหฬารโอ้ยปืนลั่นไปหน่อยทำกำแพงเขาเป็นรูเลยถ้าเราขึ้นมาสำรวจด้านบนนี่จะเกิดอะไรขึ้นนะ เท่ากับไม่เห็นอะไรเลยนั่นไงเขาโผล่มาแล้วหนึ่งคนอึ๊บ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 แหมเขามี skill การจุกโดดขึ้นโดดลงเนี่ยนะนั่นนะน่าเสียดายที่เขาไม่ได้สังเกตเห็นเราซะก่อนกระโดดขึ้นมาบนที่สูงอีกนิดหน่อยเท่านี้ก็เรียบร้อยโอ้ยคราวนี้พากันมา 3-4 คนเลยอ่ะโอ้โทษทีเราเก็บเรียบเลยนะคะนั่นนั่นหัวมือยังมีหนึ่งคนตุกตุกตุกฮิฮิฮิไม่มีใครจัดการฉันได้หรอก เอาแหม spawn ใหม่กันเร็วจังเลยนะตอนนี้กระสุนเราเหลือแค่8นัดแล้วอะหวังว่าเขาจะไม่แอบมาโจมตีเราตอนนี้ละกันนะกระสุนไม่พอขอเติมก่อนแป๊บโอ้ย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 และอย่างนั้นแหละเพื่อนคอยช่วยฉันหน่อยฝั่งนั้นเรียบร้อยมาจัดการฝั่งนี้สักก่อนโอ้ยพักสักครู่นะครับท่านขอเติมกระสุนแป๊บโอ้ยฝั่งนั้นก็เติมกระสุนเหมือนกันว้ายโอ้ด่านนี้จัดการ 22-9 ห่างกันแบบริบหรี่บอกเลยระหว่างนี้เราก็มาเติมกระสุนให้มันเต็มๆกันสักหน่อยใครกันที่มาทำร้ายเพื่อนฉันโอ้โอ้สาวไปจัดการฝั่งนั้นมาโดนคิวฝั่งนี้ซะได้ไป go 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 ได้ไปแก้ตัวกันดีกว่าชแวบชแวบจะเป็นยังไงถ้าเราโดดขึ้นไปตรงนี้เลยเอาไม่ได้สินะเกือบตกตึกเนี่ยตรึมตรึมตรึมขอบคุณกล่องนี้ที่ทำให้เราสามารถขึ้นไปจัดการพวกนี้ได้ฝั่งเขาคงไม่มีทางให้ขึ้นสินะ <laughs> พลังของเราตอนนี้ตอนเกิดใหม่ปุ๊บยังเต็มร้อยอยู่เลยเจ้านั่นยิงไม่ค่อยแม่นนะจ๊ะเอ้ยทำไมเข้ามาเราลดเหลือ90แล้วอะหันซ้ายหันขวาไม่มีใครโจมตีเราอยู่นี่นะโอ้ยค่อยดีหน่อยเงียบสงบแล้วมีให้ฟื้นฟูค่าพลังระหว่าง map น่าจะดีนะเนี่ยเอ้ยฉันรู้ตัวการและกระสุนมาจากข้างหลังนั่นไงจะมารอบสังหารเราบอกเลยว่าไม่โอ้ยเขาทำงานกันเป็นทีมมากเลยอะเจ้านั่นไปจัดการฉันด้านหลังแล้วก็มีคนมารอบสังหารด้านหน้าไอ้น่าเสียดายที่เรารู้ตัวช้าไปหน่อย โอ้ยเสียงยิงกันตอนนี้ยังกับสงครามโอ้ยเดินผ่านมาโดนลูกหลงสันได้ปึ๊บเอาอะไรเพื่อนช่วยกันช่วยกันขอเติมกระสุนแป๊บพวกเธอจัดการให้ก่อนนะจ๊ะตึงตึงตึงกลับไปที่จุดประจำจุดเดิมของเรากันดีกว่า
จุดนี้แหละคือจุดวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก
เราต้องสังเกตให้ดีว่ากระสุนมาจากทางไหนอะนะตอนนี้เหลือการจัดการอีกแค่8รอบฝั่งเราก็ชนะใสๆเฮ้ยรอ cooldown เขากำเนิดใหม่ก่อนหันไปทางซ้ายหันไปทางขวาเผื่อมีใครลอบโจมตีเราอีกนั่นนั่นด้านหน้าโผล่กันมาแล้วขอเติมกระสุนแป๊บดู เอ้ยปืนแรงดีๆปืนแรงดีๆเหมือนมันจะลอย เมื่อกี้เราตัวไม่พอเราหัวไปโขกกับหินข้างๆอีกโนไปก่อนเกิดใหม่รอบหนึ่งแน่ๆเลยคราวนี้เราเปลี่ยนฝั่งมาทางนี้กันบ้างดีกว่าฝั่งนั้นนานจะเขารู้ไต่แล้วนั่นไงเจ้านายกำลังจัดการเพื่อนของฉันอย่ามานะเฮ้ยเหลือจะไกลอีก3รอบนะโอ้ยเยอะนั้นโผล่ไปข้างหลังได้ยังไงอะแล้วเพื่อนของเราไม่จัดการเหรอน่าไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วฝั่งซ้ายไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่กลับไปที่จุดเดิมที่ประจำของเราเดี๋ยวดูก็ไม่เป็นไรเราจัดการได้แน่จัดการเป็น1สไลด์แล้วอีกมาขอให้คนสุดท้ายได้เป็นการจัดการ headshot ของเราโอ้ยไปจบแบบสวยๆเลยครับท่านผู้ชม คราวนี้ก็ MVP Q 28สุดยอดจบแล้วสำหรับการทดสอบตัวละครทั้ง 6 ตัวละครในเกมนี้แอนซันเวโรนิกาเนชคอตซูมิต้าและก็เอริกสันดูเหมือนจากที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยบิ๊กเบิ้มกล้ามใหญ่เอริกสันจะอึดสุดเลยนะเนี่ยทำให้เราสามารถแอบซุ่มจัดการได้แบบยาวๆเลยแหละ เอาเป็นว่าฉันทำกับความสนุกจากเกมเอาเป็นว่าฉันทำกับความสนุกจากเกม MATR1X FIRE ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนคะชอบกด Like ใช่กด Share และ subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนรับวิดีโออัปเดตจากchonthong channel ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย